ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับนะคะพระอาพลายโดเรมอนนะคะ เป็นวันเกิดครบรอบ อ่านะคะ อ่ะอันนี้นี่ก็มอนแล้วนี่ ฮะนี่ นี่มอนแล้ว
ฮะ ฮะ
เพราะในนี่มอนแล้ว
ยี่สิบเจ็ด
อ่าครบรอบโดเรมอนยี่สิบเจ็ดปีนะคะ วันนี้ แล้วก็มีน้องช้างมา ทานนะคะโต๊ะจีนนะคะ วันนี้นะคะมีหลากหลายอย่างเลยนะคะ มีน้องใหม่นะคะก็ มาร่วมด้วยนะคะ น้องใหม่แล้วก็น้องกันเกลานะคะ แล้วก็ น้ำฝนนะคะ แล้วก็มีพลายวัดนะคะ มาร่วมวันแสดง ยินดีวันเกิดนะคะครบรอบยี่สิบเจ็ดปีนะคะ ของพลายโดเรมอนนะคะ วันนี้มี อาหารโต๊ะจีนนะคะ โอ้แต่งตัวสุดหล่อเลยโดเรมอนนะคะ <laughs> ลายโดเรมอนนะคะ เป็นพลายที่มีงายาวสวยนะคะ
เข้ามาร่วมพูดคุยทักทายนะคะร่วมอวยพรนะ
อวยพรให้พลาย โดเรมอนได้นะคะ วันนี้เป็น วันเกิดวันที่ ยี่สิบห้า นะคะพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เราเริ่มจานในโมงในอัน
ฮะจากสี่โมง
ค่ะเขาจะเริ่มทาน
ร่วมอวยพรงานวันเกิดนะคะพ่อพลายของเราได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะร่วมอวยพรงานวันเกิดของน้องได้นะคะ
โต๊ะจีนนะคะพ่อพลายโดเรมอนนะคะ เวลาสี่โมงเย็นนะคะ ของวันนี้นะคะ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเคาะหน้าจอให้ด้วยนะคะ เพื่อเกิดการมองเห็น
สุดหล่อเลยนะคะโดเรมอนนะคะ
เม้นเข้ามาได้นะคะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
มาร่วมยินดีในวันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ของพลายโดเรมอนนะคะ
สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกทุกท่านนะคะ
โต๊ะจีนนะคะก็จะเริ่มนะคะสี่โมงนะคะ วันนี้สี่โมงเย็นนะคะ ดูน้องใหม่นะคะพลายวัดนะคะ สาวกันเกลานะคะ แล้วก็มีพังน้ำฝนด้วยนะคะ
เม้นเข้ามาได้นะคะ สวัสดีจ้า นะคะพลายวัด
ตอนนี้ก็ได้ ร่วมนะคะร้องเพลง Happy Birthday นะคะ
เสียดายไม่ได้ถ่าย นะคะ
ฉลองวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเจ็ดปีของโดเรมอนนะคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ กี่แนวตั้งตรงนี้แนวตั้ง ระวังไอ้นั่นมันบังกล้อง
ก็มีน้องใหม่นะคะกันเกลานะคะ น้ำฝนนะคะพายวัดนะคะมาเพิ่มนะคะพายโดโดแล้วก็น้องครีมนะคะ มีแค่นี้นะคะ
สุขสันต์วันเกิดหนุ่มโดเรมอนครับผมนะคะขอบคุณนะคะแม่ตลอดแข็งแรงนะคะ
อ่าสุขสันต์วันเกิด
เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่
ภาพแข็งแรงนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ขยัน
โดเรมอนสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เป็น
อ่าเป่าเค้กนะคะโดเรมอนนะคะ
โดเรมอนมาโดยตลอดนะคะ สุขสันต์วันเกิดหนุ่มน้อยโดเรมอนนะคะครบรอบยี่สิบเจ็ดปีค่ะ ครั้งแรกให้น้องนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะเย้นะคะ มาด้วยทางไหนจะให้มาลายม่อนๆไหมคะ อ๋อก็จะมีมาลายนะคะพวกมาแจกค่ะ
น้องใหม่ก็กิน
ท่านไหนจะเพิ่มเติมมาลายให้ม่อนๆไหมคะเอาม่อนห้าร้อยจากแม่ฟารุ่ง
รับประทานอาหารโต๊ะจีนนะคะอาหาร มี
เดี๋ยวถือตังค์มอบทีละท่าน
หญ้านะคะ มี
มาค่ะคุณแม่ท่านไหนจะมอบมาลายให้ม่อนไหม
กล้วยมีแตงโมนะคะ
กี้ซื้อให้หน่อย
คะ ก็จะมีท่านแรกจากคุณแม่ยุ้ยหนึ่งพันคะแนนเอาคุณแม่
อันนี้นะคะจะเป็นมาลัยนะคะจากคุณแม่ต้อมนะคะหนึ่งพันคะแนนนะให้น้องม่อน
มาลายจากคุณแม่อ่า กราบขอบพระคุณมาลัยจากคุณแม่ยุ้ยธนิกาหนึ่งพันคะแนนค่ะ
ทานลูกทานดีๆ
แล้วก็คุณแม่ไมเวห้าร้อยคะแนนค่ะ
ขอบพระคุณแม่ต้อมนะคะที่เมตตาคะแนนนะคะ
คุณแม่ไมเวห้าร้อยคะแนน
ที่ว่า จากคุณแม่ต้อมนะคะหนึ่งพันคะแนนค่ะ
แล้วก็ นะคะคุณแม่เอ่อคุณแม่
กี้อย่าจีเตะเด้อ
ฟ้ารุ่งห้าร้อยคะแนนค่ะ คุณแม่ฟ้ารุ่งห้าร้อยคะแนน
จากคุณแม่ต้อมนะคะ หนึ่งพันคะแนนค่ะขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
แล้วก็คุณแม่นี นะคะ หนึ่งร้อยคะแนนค่ะ
ที่เมตตาเอ็นดูนะคะ มาตลอดเลย
คุณแม่นี่หนึ่งร้อยคะแนนนะคะแล้วก็ แม่คะนะคะจากร้านของเราอีก
สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะ
หนึ่งพันคะแนนค่ะ
เอ้
นะคะแม่คะให้มันมันด้วยหนึ่งพันคะแนนนะคะมาค่ะคุณแม่คุณแม่คะอีกสองร้อยคะแนนค่ะ
ย เอ้
อ่านะคะจ่ายจ่ายแจกแจกอ่าเพิ่มเติมได้ค่ะรับไม่อั้นนะคะรางวัลอ่ารับไม่อั้นนะคะคุณแม่ค่ะกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านค่ะ
ย เออนะคะ น้อง ม่อนนะคะพายม่อนก็รับนะคะมาลัยนะคะ
เมตตาทั้งนะคะควานควานเมตตาทั้งหนุ่มโดเรมอนน้องช้างของเรานะคะ
จากแม่ๆนะคะที่เมตตานะคะ มีหลายท่านนะคะ
กราบขอบพระคุณค่ะเพิ่มเติมมาลัยได้นะคะเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณครับ อ่าเราก็ยังรอมาลัยได้เรื่อยๆนะคะ อากินก่อนลูกนะคะเดี๋ยวคุณคุณแม่ให้มาลัยอีกนะ เพิ่มเติมได้ครับ อันเหลือใบเดียวเหลือสองใบ
เอาก็เหลือสองใบต้องตามออเดอร์เนาะ
มาจากห้าพันเหลือสองสองร้อย
ห้าพันถึงอยู่เมื่อกี้ไม่ถึง
ไม่เมื่อเช้าเมื่อกี้เก็บมาห้าพันให้พวกเขาด้วย เพิ่มเติมมาลัยให้หนุ่มโดเรมอนได้ค่ะนะคะเราก็ยังรับมาลัยอยู่นะคะ นี่นะคะแขกผู้มีเกียรติของเรานะคะ
แขกรับเชิญ <laughs> มีแขกรับเชิญ
นี่นะคะก็จะเป็นแขกที่มาร่วมงานวันเกิดโดเรมอนนะคะจะมีน้องคร
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ทั้งแปดท่านเลียนะคะสวัสดีค่ะ
ม หนุ่มโดโด้น้องวัดนะคะ น้องฝนนะคะบอสของเราค่ะ
เชียงหมอ
แล้วก็น้องใหม่นะคะ
เชียงหมอเยอะ อาเจียงบ่
ขอบพระคุณช้างทุกเชือกนะคะ ที่มาร่วมงานวันเกิดหนุ่มโดเรมอนของเราด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่
มาค่ะคุณแม่น้ำ
ค่ะ
ะ
ฝนมาอยู่นะคะ
ร่วมแสดงยินดีนะคะ
อ่าเมื่อไรนะคะเพิ่มเติม
คุณพ่อคุณ
กับ
ได้ค่ะคุณ
แม่จ๋าเมตตา
พลายโดเร
แม่นาง
นะคะ
มอนนะคะวัน
นะคะ
ขอบคุณคะแนนนะคะให้กับน้องได้
นี้กิน จีนนะคะ
เจ็ดเชือกเหรอคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเชือกใช่จ้ะ
นะคะแม่ขา ร่วมฉลองงานวันเกิดให้กับน้อง
มีเจ็ดเชือกนะ
ใช่ค่ะ
ได้จ้า
คุณแม่ฟา
คะวันนี้
นะคะ
รุ่ง
สวัสดีนะคะทุกทุกท่านเลยนะคะ
อ้าวจอมยุทธบุญเหลืออยู่ใส่ละ
ค่ะ จ้าขอบพระคุณคุณพนามากๆเลยนะคะ
อ๋อบุญเหลือกำลังแก้โซ่
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
บุญเหลือไม่ได้มานะคะไม่เห็นบุญเหลือนี่นะคะ อาเชือกละหนึ่งร้อยจากคุณแม่ฟารุ่งค่ะเย้
เย้
อาเชือกละหนึ่งร้อยเป็นเจ็ดเชือกนะคะ ท่านนี้ได้
อาเจียงนายดิงามน่ะกีนะอู้ชด
เพราะนะ
กีดีเนาะไม่เจ๊
เออเชือกละหนึ่งร้อยจากคุณแม่ฟารุ่ง
เพราะนายเหรอ
อาโด
ค่ะ
บ่
เออเสียกันนะเก่ง
ยายยายอันยองยายก็เจ๊ สองร้อยสองร้อย แม่วันตาทำเสื้อเขียวนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ ให้อ่ารางวัลให้น้องช้างที่มาได้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีนะคะ ใช่ใช่ค่ะ นี่เลย
นะคะ
เอาผมมอบเลยนะคะ จากคุณแม่ฟ้ารุ่งเชือกละหนึ่งร้อย
วันนี้สุดหล่อนะคะโดเรมอนนะ
ค่ะ
มาค่ะท่านไหนจะ
คะ
ท่านเลยนะคะสวัสดีจ้า
ให้รางวัลน้องช้างที่มาอีกนะคะ อ่าคุณแม่ยุ้ยให้น้องช้างอีกเชือกละหนึ่งร้อยเช่นกันค่
ร่วมสนับสนุนคะแนนได้นะคะ
เอ
ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ฟ้ารุ่งคุณแม่ยุ้ยสาริกาค่ะ
ร่วมแสดงยินดีวันเกิดของพลายโดเรมอนนะคะ
เมตตามอบติ๊บให้น้องช้างที่มาร่วมงานนี้นะคะเชือกละหนึ่งร้อยคะแนนนะคะกราบขอบพระคุณสาธุคุณกับ
วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะคะ ครบรอบยี่สิบเจ็ดปีของ
คุณแม่ฟ้ารุ่งและก็นะคะคุณแม่ยุ้ยสาริกาค่ะ
หนุ่มหล่อนะคะโดเรมอนนะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะวันเกิดของพลายโดเรมอนค่ะ
ท่านไหนจะให้รางวัลน้องช้างเพิ่มเติมได้นะคะ ให้มาลายหนุ่มโดเรมอนเพิ่มได้ค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่
ได้นะคะยัง ยังรับได้เรื่อยๆ
ค่ะฝาก
ะ
นะ
เอ็นดูน้องใหม่ด้วยนะคะ
เพิ่มเติมให้เด็กๆได้นะคะ
ค่ะก็นะคะวันนี้นะคะมาร่วม
ท่านไหนจะเพิ่มเติมมอบมาเลยนะ
รับประทานอาหารกับ
เป็นพันสองเนาะ
แม่ต้มเดี๋ยวหนูจะลง
อ่า มีหลายเชือกอยู่นะคะเจ็ดเชือกนะคะทั้งหมดนะคะ
สีแดงนะหนูจะอยู่กอนะคะ
รวมเจ็ดกับ
เก็บไว้เด้อ
พลายโดเรมอนนะคะ
เดี๋ยวส่งให้ทีเดียว อ่าแจกอีกที่
สวัสดีนะคะ
ท่านไหนจะเพิ่มเติม